อยากกู้สินเชื่อโครงการนะครับ ไปสอบถามทางธนาคารมาแล้ว ธนาคารก็แจ้งว่าต้องมีประสบการณ์ก่อนนะ ต้องมีลูกค้าจองก่อนนะนะครับ จะยื่นกู้สินเชื่อโครงการได้นะครับ อ่า ก็มีเพื่อนๆพี่ๆสอบถามกันเข้ามาแบบนี้นะครับ อยากจะบอกว่าอย่างแรกเลยนะนะครับ ต้องมีประสบการณ์ก่อนจริงไหมนะครับ จริงๆแล้ว กึ่งๆนะครับ อ่า จะบอกว่าไม่จริงก็ได้ จะบอกว่าจริงก็ได้นะครับ คืออย่างนี้นะครับ ถ้ามีประสบการณ์ก่อนเนี่ย อ่า ธนาคารเขาก็อนุมัติแบบว่าไงพิจารณาแบบเออโอเคหน่อย แต่ถ้าไม่มีประสบการณ์เนี่ย เขาก็จะละเอียดขึ้น อ่า ต้องมีที่ปรึกษามาเซ็นรับรองให้นะครับ ประมาณนี้ อย่างเคสล่าสุดที่เรียนกับผมไปเนี่ยนะครับ ก็กู้สองหลังนะนะครับ อ่า กู้ซื้อที่ดินด้วย แล้วก็กู้ปลูกสร้างด้วย เป็นสินเชื่อธุรกิจนะ สินเชื่อโครงการนะ ก็กู้ผ่านปกตินะครับ อ่า ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมาก่อนเลยนะครับ อ่า ผมก็เซ็นเป็นที่ปรึกษาให้ไปนะครับ อ่า ก็กู้ได้นะ ค่าที่ดินได้ตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า นะครับ ก็กู้ได้นะ กู้ได้ แต่ละธนาคารเนี่ยเหมือนกับว่าคนรับสินเชื่อเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ บางทีอ่ะเขาก็ดูทรงเราแล้วว่าเฮ้ย ไม่ ไม่น่าปล่อย ไม่น่าอะไรด้วย เขาก็พูดแบบไอ้นี่ไปนะครับ พูดแบบเหมือนไม่ค่อยอยากได้ลูกค้านะครับ ถ้าผมแนะนำนะนะครับ ทริคในการไปคุยกับธนาคารนะนะครับ คือเราไปที่ธนาคารเนี่ยนะครับ เราจะเดินดุมๆไปหาสินเชื่อบ้านเนี่ย เขาจะไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เขาจะแจ้งว่าเอ้ยไม่มีหรอกสินเชื่ออะไรแบบเนี้ย อ่า ไม่มีหรอก ให้แนะนำนะครับ ไปถามเขาว่าขอเบอร์ทีมสินเชื่อธุรกิจที่ดูแลพื้นที่นี้หน่อยนะครับ ถ้ามันเป็นสินเชื่อธุรกิจนะครับ ไม่ใช่สินเชื่ออยู่อาศัยนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้อยู่ที่ธนาคารนะครับ เขาจะวิ่งหาลูกค้าอะไรพวกนี้นะครับ ให้เราขอเบอร์มานะครับ แล้วเราก็ติดต่อสอบถามคุยสอบถามนะครับ ให้เราคุยไปเลยนะครับ ว่าเฮ้ยเรามีเนี่ยที่ดินตรงนี้ location ค่อนข้างดีเลย เราจะสร้างบ้านขายนะครับ เราเรียนรู้มาแล้ว เรามีที่ปรึกษานะครับ ที่ปรึกษาเราเนี่ยพร้อมที่จะเซ็นให้นะครับ ที่ปรึกษาเราเนี่ยทำมาแล้วหลายสิบหลัง อ่านะครับ ให้เราคุยไปเลยนะครับ ว่าเราเรียนรู้มาเยอะแล้ว อ่า ท่านนี้เป็นที่ปรึกษาให้เรามีที่ปรึกษาชัดเจน อ่า เรามีที่ดิน location ดี อ่า จะทำกี่หลังกี่หลังกี่หลัง อ่า นะครับ ให้เราเตรียมตัวพูดไปแบบเตรียมตัวไปก่อนนะครับ รู้ข้อมูลเยอะๆนะครับ เราสำรวจตลาดมาแล้วแถวนี้เป็นยังไงนะครับ เราจะทำบ้านทรงนี้ทรงนี้ ที่ดินเราก็เป็นของเราเอง อ่า นะครับ ให้เราวิเคราะห์มาเตรียมผังมาเตรียมอะไรมานะครับ ให้เรียบร้อย เหมือน present ให้เขาเห็นนะครับ เฮ้ยว่าเราเอาจริงเว้ยนะครับ ไม่ใช่โทรไปถามเขา เออผมอยากได้สินเชื่อโครงการอะรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง อ่า แล้วคุณมีประสบการณ์ไหม โอ้ไม่มีอะ พอดีเห็น YouTube เขาว่าทำได้ก็เลยอยากลองทำบ้างนะครับ ถ้าไปแนวนี้นะ บอกได้เลยนะครับ เขาไม่อยากคุยกับเรา เพราะว่าเขาเห็นว่าเราแบบเหมือนเล่นๆอ่ะเหมือนแบบ ยื่นเล่นๆอะไรเงี้ยเออเขาก็ bye bye ไปเออไม่มีหรอกน้องมันต้องจองก่อนนะมันต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นนะมันเรื่องเยอะน้องไม่ไม่ได้หรอกนู่นนี่นั่นแต่ถ้าเราทำเต็มที่แล้วแล้ว แล้วสินเชื่อเขาไม่สนใจเรานะครับอ่าคนนี้เขาไม่สนใจเราจริงๆอะไรเงี้ยแนะนำให้เราไปที่ที่อื่นสาขาอื่นหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับท่านใดสนใจเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายนะครับผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับสอนทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับเป็นการไลฟ์สดสอนในกลุ่มปิดนะเดี๋ยวผมจะชี้แนวทางให้บอกแนวทางให้นะครับว่าเริ่มต้นยังไงกันดีนะครับเหมาะไหมมีทุนไม่มีทุนเริ่มได้ไหมกู้สินเชื่อยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวจะปูพื้นฐานให้บอกข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงเหมาะที่จะทำหรือเปล่าใครสนใจเรียนทักหาไลน์ผมเลยนะครับ ไลน์ แอท ที ดับเบิลยู เอช เก้าเก้า นะครับทักไลน์มาเดี๋ยวผมส่งลิงก์กลุ่มให้นะครับอ่าเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับไลฟ์สดทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับอ่าใครสนใจเรียนคอร์สฟรีก็เข้ามาในกลุ่มได้เลยครับ